ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งไม่รับฟ้องเพิกถอนรับรองสวสองร้อยกกตกับพวกศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งไม่รับฟ้องพลตำรวจโทคำรบฟ้องให้เพิกถอนรับรองสวสองร้อยกกตกับพวกเหตุฟ้องซ้ำส่วนโจทก์อีกสองคนไม่มีอำนาจฟ้องตรงเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งศาลนัดฟังคำสั่งในคดีที่พลตำรวจโทคำรบปัญญาแก้วอดีตผู้ช่วยผบ.ตำรวจนายจิรัตน์แจ่มสว่างนางสาวณัฐนันท์ทองดีทั้งสามในฐานะอดีตผู้สมัครสฟ้องผู้อำนวยการเลือกตั้งระดับเทศและคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.ต่อศาลฎีกาเพื่อให้เพิกถอนการประกาศของกกต.รับรองสวสองร้อยคนและขอให้ศาลสั่งให้มีการเปิดหีบบัตรนับคะแนนใหม่เพื่อตรวจสอบการเชื่อมโยงของโพยกับบัตรลงคะแนนและพิจารณาตัดสิทธิผู้ที่ได้คะแนนลำดับสูงและผู้ที่ได้คะแนนมาโดยไม่สุจริตและเที่ยงธรรมศาลฎีกาแผนกคดีเลือกตั้งตรวจคำฟ้องแล้วคดีนี้โจทก์ทั้งสามฟ้องโดยสรุปว่าโจทก์ทั้งสามยื่นคำร้องคัดค้านต่อเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งและคณะกรรมการการเลือกตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เกี่ยวยวกับการเลือกสวว่าไม่โปร่งใสและบริสุทธิยุติธรรมเพราะมีการรวมกลุ่มกันของผู้สมัครบางคนและบางกลุ่มเพื่อให้มีการล้างคะแนนแก่ผู้ใดผู้หนึ่งในลักษณะหัวกันโดยมีผู้วางแผนอยู่เบื้องหลังการกระทำดังกล่าวซึ่งหากศาลฎีกาสั่งให้มีการเปิดหีบเลือกตั้งและนับคะแนนใหม่โดยใช้ระบบเครื่องมือกลหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์จะทำให้ทราบถึงความไม่ชอบมาพากลดังกล่าวและมีคำขอให้ศาลฎีกามีคำสั่งเพิกถอนประกาศผู้อำนวยการการเลือกการเลือกระดับประเทศเรื่องผลการนับคะแนนในการลงคะแนนเลือกผู้สมัครในกลุ่มอื่นที่อยู่ในสายเดียวกันลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องผลการเลือกสวลงวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และเพิกถอนสิทธิผู้สมัครรับเลือกซึ่งได้คะแนนในลำดับที่ หนึ่งถึงหก ทุกกลุ่มยกเว้นกลุ่มที่ สิบสี่ นั้น เห็นว่าโจทก์ที่หนึ่งกับนายประหยัดเสนวิรัตเคยเป็นโจทยื่นฟ้องจำเลยที่สองต่อศาลฎีกาอ้างว่าการเลือกสวไม่โปร่งใสและไม่บริสุทธิ์ยุติธรรมเพราะมีการรวมกลุ่มกันของผู้สมัครบางคนและบางกลุ่มเพื่อให้มีการลงคะแนนแก่ผู้หนึ่งผู้ใดในลักษณะหัวกันโดยมีผู้วางแผนอยู่เบื้องหลังกระทำการดังกล่าวซึ่งหากศาลฎีกาสั่งให้มีการเปิดหีบและนับคะแนนใหม่โดยใช้ระบบเครื่องมือกลหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์จะทำให้ทราบถึงความไม่ชอบมาพากลดังกล่าวและมีคำขอให้ศาลฎีกามีคำสั่งชะลอการประกาศรับรองผู้สมัครที่ได้รับเลือกทุกกลุ่มไว้ก่อนและให้จำเลยที่สองทำการนับคะแนนใหม่โดยใช้เครื่องมือกลหรือระบบอิเล็กทรอนิกส์ศาลฎีกาในคดีดังกล่าวมีคำสั่งไม่รับคำฟ้องโดยเห็นว่าตามคำฟ้องของโจทก์ไม่เข้ากรณีที่จะใช้สิทธิยื่นคำร้องคัดค้านต่อศาลฎีกาตามพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพพุทธศักราช สองพั พันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา สี่สิบสี่ เมื่อศาลฎีกามีคำสั่งไม่รับคำฟ้องของโจทก์ที่หนึ่งกับพวกเนื่องจากไม่มีอำนาจเสนอคดีต่อศาลฎีกาได้โดยตรงแล้วดังกล่าวการที่โจทก์ที่หนึ่งยื่นฟ้องจำเลยทั้งสองเป็นคดีนี้ต่อศาลฎีกาโดยยกข้ออ้างเช่นเดียวกับคำฟ้องในคดีเดิมซึ่งศาลฎีกาได้มีคำสั่งไปแล้วจึงเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำต้องห้ามตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ประกอบระเบียบของที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาว่าด้วยการพิจารณาและวินิจฉัยคดีเกี่ยวกับสิทธิสมัครรับเลือกการดำเนินการเกี่ยวกับการเลือกและการเพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือสิทธิเลือกตั้งในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ข้อ ห้า วรรค สอง โจทก์ที่หนึ่งจึงไม่มีอำนาจฟ้องส่วนคำฟ้องของโจทก์ที่สองและที่สามแม้จะไม่ถือว่าเป็นการดำเนินกระบวนพิจารณาซ้ำแต่เมื่อปรากฏว่าคณะกรรมการการเลือกตั้งมีประกาศคณะกรรมการการเลือกตั้งเรื่องผลการเลือกสมาชิกวุฒิสภาเมื่อวันที่ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แล้วหากมีหลักฐานอันควรเชื่อได้ว่าผู้สมัครหรือผู้ใดกระทำการอันเป็นการทุจริตในการเลือกหรือรู้เห็นกับการกระทำของบุคคลอื่นอันทำให้การเลือกมิได้เป็นไปโดยสุจริตหรือเที่ยงธรรม ย่อมเป็นอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาเพื่อสั่งให้เพิกถอนสิทธิสมัครรับเลือกตั้งหรือสิทธิเลือกตั้งของผู้นั้นอันมีผลทำให้สมาชิกภาพของสมาชิกสภาพผู้นั้นสิ้นลงหรือหากความปรากฏต่อคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าสมาชิกวุฒิสภาผู้ใดขาดคุณสมบัติหรือมีลักษณะต้องห้ามตามกฎหมายก็เป็นอำนาจของคณะกรรมการการเลือกตั้งที่จะส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญเพื่อวินิจฉัยตามพรปว่าด้วยการได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา หกสิบสอง หกสิบสาม แต่ไม่มีบทบัญญัติของกฎหมายใดให้ผู้สมัครหรือผู้ใดมีสิทธิยื่นคำร้องต่อศาลฎีกาได้โดยตรงเพื่อให้มีคำสั่งตามที่โจทก์ที่สอง สามมีคำขอโจทก์ที่สอง สามจึงไม่มีสิทธิยื่นคำฟ้องต่อศาลฎีกาส่วนที่โจทก์ที่สอง สามยื่นคำร้องขอให้ศาลคุ้มครองชั่วราก่อนมีคำพิพากษาและคำร้องขอไต่สวนลูกเฉินตามคำร้องเมื่อศาลฎีกาวินิจฉัยเสร็จสิ้นมาดังกล่าวแล้วจึงไม่ต้องสั่งคำร้องดังกล่าวอีกจึงมีคำสั่งไม่รับคำฟ้อง